ถ้าไม่รู้จะใส่เกราะอะไรนะครับ ผมแนะนำเซตนี้เลย Fierce Diety Set นะฮะ เป็นเกราะที่มีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีทั้ง 3 ชิ้นเลยนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับดาบ Fierce Diety Sword ด้วยที่มีพลังโจมตีถึง 30 กว่าด้วยกันนะ ผมลองใช้แล้วมันค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เลยมาบอกต่อกัน เพราะว่ามันหาง่ายนะฮะ เดินเก็บต้นเกมได้เลย แล้วก็มีพลังโจมตีสูง แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่มันเท่แบบนี้เลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเก็บยังไงนะครับ ผมก็ชิ้นแรกเลยนะครับ เป็นส่วนเท้ามันจะอยู่บริเวณทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองเรานะ พอเดินลงมาเนี่ยก็จะเป็นหลุมอยู่นะครับ พอเราลงไปในหลุมเนี่ย ก็จะเป็นน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะโดน fall damage หรือว่าตกมาเจ็บตัวนะ จากนั้นก็ให้เรามองไปหา มันจะเป็นช่องอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเถาวัลย์อยู่ อันเนี้ยผมเก็บไปแล้ว ให้เราใช้พวกผลไม้ไฟนะฮะ หรือว่าธนูไฟก็ได้ยิงเข้าไปนะฮะ แล้วมันก็จะผ่านเข้าไปได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ใช้อันนี้นะครับ ไฟฟรุตจะโยนก็ได้หรือว่าเอาธนูยิงก็ได้นะครับ จากนั้นก็ให้เราไปตามทางเลยนะฮะ มันจะเป็นทางแบบให้เราปีนป่ายขึ้นไปข้างบน มันเป็นทางตรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวหลงเลย ปีนขึ้นมาสังเกตว่ามันจะมีกิ้งก่าอยู่ด้วยนะฮะ พอเราปีนมาสุดทางแล้วเนี่ย ก็จะเจอกับหีบอันนี้นั่นเองนะครับ ชิ้นต่อมาคือส่วนเกราะนะฮะ มันจะอยู่ตรงบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ วิธีการไปเนี่ยจากตรงเมืองของเรานะครับ ผมจะไปทางตะวันออก แล้วก็ปลดล็อกเอลดินแคนยอนสกายวิวก่อนนะครับ จากนั้น ผมก็จะบินเอาแบบให้มันใกล้ที่สุดนะฮะ ไปเพื่อปลดล็อกอูริเมลเทนสกายวิวทาวเวอร์อันนี้อีกอันนึง จากนั้นก็ค่อยบินลงมายังตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันจะเป็นซากปรักหักพังอยู่ อันนี้คือที่หมายของเรานะครับ พอเรามาถึงเนี่ย มันจะมีทางขวาของกำแพงตรงนี้นะฮะ ที่เป็น รูอยู่ เราก็จะหมอบไปนะครับ แล้วก็ลงหลุมอันนี้ไป เจอหีบเลยครับ แค่นี้เองจบแล้วนะครับ ชิ้นที่ 3 ส่วนหัวนะฮะ อันนี้จะไกลหน่อยเพราะว่าอยู่ส่วนบนสุดของแผนที่เลย มันจะเป็นทะเลสาบที่เป็นรูปหัวกะโหลกแบบนี้นะฮะ จากไออูริ tower ของเราเนี่ยที่เราไปเก็บส่วน เกราะนะฮะ เราก็จะใช้ tower อันนี้บินขึ้นไปนะครับ เอาให้มันใกล้ที่สุดก็คือจุดที่ผมสแตมป์ไว้นะครับ มันจะเป็นบริเวณทุ่งหรือว่าป่านั่นเองนะฮะ ลงจอดก่อนแล้วก็เดินต่อขึ้นไปข้างบนถึงจุดสแตมป์จุดนี้นะครับ จะมาโผล่ตรงบริเวณภูเขาตรงนี้ จากนี้ไปก็ไม่มีอะไรครับ แค่เราใช้เครื่องร่อนแล้วก็ gliding ไปให้ถึงจุดหมายก็พอนะฮะ แต่ว่าอาจจะต้องปีนป่ายนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างไกลนิดนึงนะฮะ ก็ต้องอัพ stamina มาพอสมควรเหมือนกัน โอเค จากนี้นะฮะ เราก็จะวิ่งฝ่า ฝูงโครงกระดูกไป แล้วก็ใช้พวก ดาบที่มันแบบเป็นหินนะครับ ฟันเข้าไปหรือว่าใช้เป็นระเบิดก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย พวก bomb flower ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้างบนนี่เองครับ เป็น หีบที่ใส่ของแล้วนะ ส่วนดาบนะครับ ก็พอเรามาถึงทางตะวันออกนะฮะ ตรงจุดเดิมเลย Eldin Canyon Skyview Tower นะครับ ให้เราบินลงมาที่ Foothill Stable หรือว่าคอกม้าตรงนี้นะครับ พอเรามาถึงตรงคอกม้าเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีควันไฟโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราไปที่ควันไฟตรงนี้เลย พอเรามาถึงนะครับ ก็ให้คุยกับ2คนนี้นะ มันจะเป็นการเริ่ม quest สมบัติของมิสโก้นะครับ ทีนี้ quest เนี่ยมันให้เราไปหาสมบัติที่อยู่ในถ้ำที่มีจำนวนมากเลยนะครับผม เราต้องใช้สุนัขที่อยู่หน้าถ้ำหรือว่าน้องจุ๊บเหม่งตัวนี้นะครับ ให้เราใช้พวกเนื้อหรือว่าผลไม้ก็ได้นะครับ โยนให้เขาเรื่อยๆ พอเขากินจนเขาพอใจเนี่ย เขาก็จะนำทางเราไปหาสมบัติที่เราตามหาอยู่ ตรงจุดนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าสมบัติที่จะเก็บเนี่ยมันเป็นอันไหนนะครับ ก็คือว่าเพื่อนๆสามารถจะดูได้เลยว่าผมเก็บสมบัติอันไหนนะครับผมแล้วก็ข้ามการให้อาหารหมาไปได้เลยนะครับ ซึ่งก็คือหีบอันนี้นะครับ ใช้อุลตร้าแฮนด์เนี่ยดึงขึ้นมาเลยนะฮะ และเปิดมาเนี่ยเราจะได้เกราะที่ชื่อว่าอะไรเอ่ย Ember Trouser นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับเกราะอะไรของเรานะ แต่ว่ามันจะเป็นการจบ quest สมบัติของมิสโก้ไปนะครับ แล้วก็เราจะได้คำใบ้ของเกราะ Fierce Diety ทั้ง 3 มาจากขวดอันนี้นะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเก็บของครบ 3 อันแล้ว ให้เราใส่เกราะทั้ง 3 เนี่ยมาที่นี่อีก แล้วก็เราจะได้ Fierce Diety Sword นั่นเองครับ ในเมื่อเรามีเกราะครบแล้วก็เปลี่ยนเกราะให้ครบทั้งเซตเลยนะครับผม ใส่ครบเซตแล้วนะ ประตูก็จะเปิดออก แทนก็จะมี ดาบอยู่ในกล่องนั้นนั่นเอง เป็นอันจบนะครับผมได้ครบเซตหมดทั้ง 4 อันแล้ว ทีนี้จะมีคำถามว่าเราจะซ่อมดาบยังไงถ้าเกิดดาบมันพังนะครับผมเข้าใจว่าดาบไอ้ Fierce Diety เนี่ยมันเป็นดาบในตำนานอะไรหรือเปล่านะครับผมไม่เคยเล่นภาคแรกมานะไม่รู้มันคืออะไร แต่ว่ามันใช้ไอ้ปลาหมึกอันเนี้ยซ่อมไม่ได้นะครับผมลองเอาปลาหมึกเนี่ยมาดูดดาบแล้วก็ซ่อมดาบให้เราแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยมันไม่ขึ้นสีชมพูชมพูให้เราว่าซ่อมเสร็จแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะซ่อมไม่ได้นะครับแต่ว่าอีกวิธีหนึ่งคือให้เราไปคุยกับตัวหินในหมู่บ้านเรานะครับผมหินเนี่ยถ้าเกิดเราจ่ายไอ้ดวงวิญญาณสีฟ้าๆให้เขานะครับผมเขาจะบอกตำแหน่งของเพื่อนๆที่อยู่ใต้ดินให้ไอ้เพื่อนๆที่อยู่ใต้ดินเนี่ยมันจะขายชุดเซ็ต Fierce Diety ครบเลยนะครับผมทั้งส่วนเกราะแล้วก็ ส่วนดาบด้วย แสดงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราทำดาบพังเนี่ยก็มาซื้อใหม่ได้ไม่มีปัญหานะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ สั้นๆกับคลิปเกราะน่ามีน่าใช้นะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับสำหรับคอนเทนต์เกมต่อๆไปนะครับวันนี้ผมป๊อปมาริสลาไปก่อนสวัสดีครับ